สวัสดีค่ะ อยู่ใน Pet Simulator นะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน Trading Plaza อีกตามเคยนะคะทุกคน เรามาแอบดูราคาสัตว์เลี้ยง hardcore ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเรามีการไปเปิด Sombrero Hardcore นะคะที่ Fiesta Event ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ได้สัตว์เลี้ยงมาไม่ได้เยอะมากนะคะ แถมยังขาดทุนอีกค่ะทุกคน แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าเรามีข่าวดีจะมาบอกค่ะ เราได้ข้อมูลมาคร่าวๆแล้วนะคะว่าอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นอะไร ซึ่งรอบนี้นะคะสิ่งที่ได้มานะคะก็คือภาพภาพนี้ค่ะ นี่เลยนะ นี่นะคะเป็นภาพของสัตว์เลี้ยงคาวาอี้ค่ะทุกคน เป็นเจ้า tiger คาวาอี้ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Kawaii World ค่ะ ซึ่งนั่นนะคะก็หมายถึงว่าเรามีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องใช้สัตว์เลี้ยงตัวดีๆค่ะ และสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงจากเจ้า Fiesta นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ไปสำรวจราคามาแล้วค่ะทุกคนนี่ เราเห็นเจ้าตัวนี้นะคะ Sombrero Corgi นะคะที่เป็น hardcore นะ เขาขายอยู่ที่ราคา สองจุดห้า billion ค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะ สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดของเรานะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด quadrillion ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะอีเวนต์ Fiesta กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน เราจะลงทุนทั้งหมด เราจะมาลองดูกันนะคะ ว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวดีๆหรือเปล่านะ รอบนี้เราต้องลงทุนหน่อยค่ะ ในที่สุดนะคะ Fiesta Event ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ hardcore เลยดีกว่านะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราลงทุนไปประมาณ สิบ billion ซึ่งก็ได้เจ้า Corgi Rainbow มาไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่รอบนี้เราจะลงทุนไป สิบห้า billion และถ้ายังไม่หมดเวลานะ เราก็อาจจะลงทุนเพิ่มไปด้วยค่ะ เผื่อได้ตัวที่เป็น shiny ด้วยนะคะ โอ้เดินวนเขาวงกตอ่า เจอแล้ว หุยไม่มีใครเลยค่ะทุกคน นี่เลยนะ ราคาก็แอบแรงอยู่เหมือนกันนะคะ อ่ะ มา เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเราเก็บสัตว์เลี้ยงโอเคหรือยังนะ ขอเก็บ Legendary ด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้จนกว่าเงินจะหมดแล้วกันนะ ไว้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ เราใช้การเร่ง speed ของวิดีโอมาให้ดูบ้างนิดหน่อยนะคะ นี่เลย เมื่อกี้เพิ่งจะได้สัตว์เลี้ยงที่เป็น Secret มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โหมด hardcore ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าโหมด hardcore เนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะคะ แต่เราก็อยากจะเปิดเขาอยู่ค่ะทุกคน เอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยง hardcore ตัวที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ได้เปิดตั้งแต่อีเวนต์ครั้งที่แล้วแล้วนะคะ รู้สึกว่าทำ quest ค่อนข้างยากนะ แต่รอบนี้นะทำ quest ค่อนข้างง่ายเลยค่ะ แต่ว่าราคาที่เปิดเนี่ยแพงมากๆนะ ไม่มีเหรียญใหม่ด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เห็นว่าสัตว์เลี้ยง mythical ออกเยอะเหมือนกันนะ น่าจะเป็นเพราะว่าเราซื้อ game pass ด้วยนะคะ มีเห็น secret ออกแค่นิดเดียวเอง เสียดายมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เย้ หลังจากที่เราเปิดได้สักพักตอนนี้กระเป๋าของเราก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดไปแล้วประมาณ สิบ billion นี่เลยนะ ตอนนี้เราได้สัตว์เลี้ยงมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ น่าจะประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัวเลยค่ะทุกคน รอบนี้เราเก็บสัตว์เลี้ยงที่เป็น medical ธรรมดาด้วยนะ มันก็เลยเต็มไว้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปรวมสัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย มา ว้าว รอบนี้นะคะ เราได้สัตว์เลี้ยง hardcore มาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ นี่เลยนะ เยอะมากเลยนะคะ ได้เพิ่มมาจากก่อนหน้านี้ก็ประมาณ ห้าถึงหก ตัวค่ะ สุดยอดเลย นี่แล้วก็ได้ shiny มาเพิ่มด้วยนะ หนึ่งตัวนะคะ ส่วนเจ้า Secret ยังไม่มีตัวที่เป็น shiny เลยนะ และนอกนั้นก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวธรรมดาค่ะ โอเค เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารวมสัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่านะ ได้เพิ่มมาแล้ว แปด ตัวนะคะ ไวมาก เราคิดว่าเราน่าจะได้สัตว์เลี้ยงสีทองเกือบประมาณ สามสิบ ตัวได้นะคะ เพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงตัวธรรมดาค่อนข้างเยอะเลยนะ ที่เป็น medical นะคะ สี่ร้อย ตัวนะ ก็น่าจะประมาณ สี่สิบ ตัว ตัวสีทองนะคะ แล้วก็เอาไปรวมเป็น rainbow เนี่ยได้อีกสักประมาณ สี่ ตัว รู้สึกน้อยจังเลยหมดไปตั้ง สิบ billion เสียดายได้สัตว์เลี้ยง shiny มันน้อยมากๆเลยนะคะ แต่เราก็ต้องค่อยๆสะสมไปเนาะ อัปเดตรอบหน้าเนี่ยเราคิดว่า Giant Pinata น่าจะหายไปนะคะ ส่วน Fiesta Mate เนี่ยยังไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งมาอาทิตย์เดียวเองนะ อาจจะมีการเพิ่มระยะเวลาก็ได้ค่ะ ต้องรอลุ้นดูนะคะ แต่ที่แน่ๆนะเจ้า tiger มันแน่นอนค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะเรากำลังจะรวมสัตว์เลี้ยงที่เป็น Secret นะคะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเรามีแค่ เก้า ตัวเท่านั้นน่ะ เราไม่มี สิบ ตัว เราจะมาเสี่ยงดวงดูนะคะ ทุกคนว่าเราจะ fail หรือเปล่านะ หวังว่าจะไม่ fail นะ สาธุ กดไปแล้วนะ ขี้เกียจรอแล้วอ่ะ Success ค่ะ เย้ ตกใจหมดเลยอ่ะ นึกว่าจะ fail นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรวมสัตว์เลี้ยง rainbow กัน ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้นะจะมีคนอยากจะได้สัตว์เลี้ยง hardcore หรือเปล่านะ ถ้าเขารู้ว่าอัปเดตครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย เขาจะต้องเสียใจที่ไม่ซื้อกับเรานะคะ <laughs> นี่ น่าจะได้อีกสัก ห้าหกตัวได้นะ ต้องลองดูนะคะ ได้มาห้าตัวแล้ว เฮ้ย อีกตัวนึงอ่ะ เจ็ดตัวแล้วค่ะ โอ้ ได้แปดตัวพอดีได้เพิ่มมาแปดตัวแล้วนะคะ มีเจ้า Legendary ด้วย เดี๋ยวขอทำ Legendary เพิ่มหน่อย น่าจะไม่ได้มีแค่นี้หรือเปล่า เพราะว่าเราเสียไปตั้ง สิบ billion แน่ มา มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเมื่อกี้เราเปิดไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ นี่เลยนะ เมื่อกี้เรามีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นมานะ rainbow เพิ่มขึ้นมา แปด ตัวนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้นะ เราเปิดไปได้ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ นี่เลย โอ้โห รอบนี้ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วอีกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ได้พิเศษนะคะ เจ้าตัวซัมเบโลเอ็กซ์ลอตนะคะ ตัวสีทองตัวนี้เลยนะ แล้วก็มีตัว hardcore ที่เป็น rainbow เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ตัวค่ะทุกคน ว้าว สุดยอดมากๆเลยนะคะ รอบนี้เราได้เยอะมาก ก็ขายตัวละ สามร้อย ก็ยังคุ้มอยู่นะ ลงทุนไป สิบ billion โอเค มากันเลยนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Pro Trading Plaza เหมือนเช่นเคยนะคะ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เยอะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ราคาแพงแน่นอนนะ นี่เขาขายตัวธรรมดานะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านนะ เราว่าราคาแพงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเห็นที่ตลาดที่เป็น normal server เนี่ยขายกันอยู่ที่ ห้าสิบ เองอะ ห้าสิบหกสิบ เองนะคะ ไหนขอแอบแวะมาดูจดหมายหน่อยละกันนะ วันนี้มีคนส่งมาเยอะมากเลยนะ ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านละกันนะคะ โอเค ไป ไปขายสัตว์เลี้ยงกันต่อนะ ถึงแล้วนะคะที่ normal server ค่ะ มีคนขายสัตว์เลี้ยงที่เป็นเจ้าซัมเบโลเยอะมากๆเลยนะ นี่มีคนมาขาย hardcore ที่เป็น Dark Matter ด้วยค่ะ ขาย หนึ่งจุดสาม billion นะ แต่ก็ยังไม่มีคนซื้อนะคะ นี่ไปดูกันดีกว่านะ โอ้ มีคนขาย Exclusive ด้วยค่ะ ราคาโอเคเลยนะ อุ้ยอุ้ยด้านหลังเขาขายอะไรกันน่ะ โอ้ เจ้า Exclusive นะคะ ขายกันอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง billion มีคนซื้อเยอะแยะเลย ว้าว เจ้าแพนด้านะ เจลลี่ โอ้โห นี่นะคะ ไม่ค่อยมีคนขายสัตว์เลี้ยงที่เป็นเซมเบโลคอกี้เท่าไหร่นะคะ นี่มีแค่ข้างหน้านิดหน่อยนะ แล้วก็นี่มีคนขายสัตว์เลี้ยง secret ที่เป็น hardcore ค่ะทุกคน นี่เขาขายกันอยู่ สอง billion เนี่ย ราคาแพงมากอะ่ะ มามาดูบูธกันดีกว่านะคะอู้มีคนซื้อแล้ว มาดูบูธกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะมีบูธขายหรือเปล่านะ หรือว่าเราจะต้องไปหาเซิร์ฟอื่นค่ะ อุ๊ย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 โอ้โห ทุกคน เราแย่งบูธมาได้ค่ะ <laughs> แย่งจริงๆ <laughs> โอเค มา เรามาเปิดขายสัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่านะคะ ดีใจมาก ได้บูธแน่ๆเลยนะคะ วันนี้นะเราขายถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้คือลดแลกแจกแถมกันเลยทีเดียวนะ นี่นะ เรายังไม่ได้ทุนคืนนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ยังจะขายถูกอยู่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรารอดูลูกค้าหน่อยแล้วกันนะคะ นี่ มา เราคิดว่าน่าจะมีคนถูกใจสัตว์เลี้ยงของเราบ้างนะ ทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็น hardcore เนี่ย ราคาที่เปิดเนี่ยมันแพงกว่าราคาปกติมาก สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เข้าไปโหมด hardcore นะคะ สัตว์เลี้ยงตัวที่เป็น hardcore เนี่ย มันจะตัวใหญ่กว่าสัตว์เลี้ยงตัวธรรมดานะ เย้ มีลูกค้ามาซื้อแล้วค่ะ คนแรกเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ เราจะยืนโชว์สัตว์เลี้ยงอยู่ตรงนี้แหละ จนกว่าจะมีลูกค้ามาซื้อนะคะ นี่เลยนะ สัตว์เลี้ยงมันจะตัวใหญ่กว่าตัวธรรมดามากเลยนะคะ มันจะคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงขนาดกลางเลยนะ นี่ โชว์แบบนี้ไปเลย <laughs> น้องน่ารักมากนะคะทุกคน ตัวใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยด้วยนะ นี่ มา เอาล่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อหน่อยละกันนะ เดี๋ยวเราจะมาว่าถึงเรื่องอัปเดตรอบหน้านะคะ นอกจากที่เราจะรู้แล้วนะคะ ว่าจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่คาวาอี้เนี่ย เขาก็น่าที่จะมีอัปเดตใหม่ที่คาวาอี้เวิลด์ด้วยค่ะ ซึ่งถ้ารอบนี้มีอัปเดตใหม่ที่คาวาอี้เวิลด์จริงๆเนี่ย จะเป็นการอัปเดต part สามแล้วนะคะทุกคน และที่ Trading Plaza แห่งนี้นะคะ เขาจะมีอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะคะ ที่มันน่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ารอบนี้นะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเดินตามหาสัตว์เลี้ยงในบูธต่างๆแล้วนะ เราอาจกำลังจะมีเครื่องที่สามารถค้นหาสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการได้นะคะ แต่เรายังไม่แน่ใจวิธีการใช้งานจริงๆของมันนะคะ เพราะว่าข้อมูลก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เราก็จะสามารถหาเจ้าไททานิกได้ ไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะวาร์ปไปตลาดนั้นได้เลยหรือเปล่านะ ตรงที่สัตว์เลี้ยงตัวนั้นอยู่ ไม่รู้ว่าเราจะไปหาแบบนั้นได้หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะก็คงตื่นเต้นน่าดูค่ะ เอาละค่ะทุกคน งั้นสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวไปเป็นแม่ค้าอีกหน่อยแล้วกันนะคะ เหมือนจะมีลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆละ <laughs> ยังไงเราขอไปเติมสินค้าก่อนแล้วกันนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ